ต้อนรับเข้าสู่รายการ วะ เขาชื่อรายการอะไรวะ มาเริ่มกันเลยนะแต่วันนี้ ก็ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในรายการ game master กันอีกแล้วเช่นเคยนะฮะแต่วันนี้เราจะไม่ได้เล่นเกมนะฮะ หลังพักจาก part ที่แล้วใช่ไหมเราทำการอันนั้นแล้วใช่ไหมเล่น Super Tank Lumber นะ แล้วภาคที่แล้วผมอันนั้นอะ พูดเบามากก็ขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาพามาแฮกนี่ฮะซอฟต์แวร์นะฮะ จะแฮกยังไงก็ไปดูกันเลยนะอันดับแรกนะฮะคุณต้องมีซอฟต์แวร์ หรือกับ Lucky Patcher นะเดี๋ยวผมจะไปสอนโหลด Lucky Patcher เลยนะคลิปนี้อาจจะยาวนานก็ได้ฮะ อาจจะนะอาจจะ Google อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ น้องบอกว่าพี่มึงตาเซอร์ป่าวะ ใช่ฮะ ให้พิมพ์ไปว่านะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงอะไรแม่งขึ้นเต็มเลยวะ ให้พิมพ์ไปว่า เดี๋ยวแป๊บนึง LUCK นะฮะ นี่ฮะจะเห็นได้ว่ามันขึ้นอย่างนี้กดไปที่ตรงนี้นะฮะ รอ รอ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  เฮ้ยไม่ช้าจังวะ โธ่ เข้าไปที่อันแรกนะฮะเดี๋ยวให้คุณชมดูนะกดไปที่อันแรกนะฮะ ให้มันขึ้นด้วย Android อะไรนี่แหละ กดเข้าไป โทรศัพท์ผมรุ่นทูนะฮะ แล้วให้คุณผู้ชมนะฮะกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยฮะเห็นไหม กดเข้าไปตรงนี้เนี่ยเสร็จปุ๊บรอนะฮะ ให้คุณผู้ชมรอนะฮะ สำหรับใครที่ไม่ใช่โทรศัพท์รุ่นทูนะ ให้กดข้างล่างตรงนี้นะฮะมันจะมีไว้บอกไว้ไงใช่ไหม เดี๋ยว แล้วเมื่อกี้พี่กดอะไรวะ เอาใหม่ได้นะฮะ โอเคนะให้คุณผู้ชมกดตรงนี้นะฮะ กดไปเลย แล้วรอนะฮะเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดตรงเนี้ย เนี่ยเสร็จปุ๊บใช่ไหมว่ามันใช่ลัคกี้ไหม ลองกดอีกที ไม่แน่ใจ ใช่ด้วยนะฮะให้คุณผู้ชม เลื่อนทุยกดดาวน์โหลดนะฮะ ตรงนี้ที่มันจะขึ้นตรงเนี้ย แล้วรอนะฮะ เดี๋ยว ควรตัดคลิปไหมวะ ไม่ต้องเนาะ แป๊บเดียวเนี่ย เสร็จปุ๊บใช่ไหม อย่าคุณผู้ชมนะ อย่า มันยังไม่ให้แอปคุณผู้ชมมาใช่ไหม ถ้าคุณไปกดตรงนี้นะ อย่าพึ่งนะ อย่ารีบร้อน กดไปตรงนั้น เสร็จปุ๊บมันจะเข้าโปรแกรมติดตั้งนะ แต่ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จปุ๊บ ให้คุณผู้ชมเอาออกก่อน นั่นแหละ เข้าไปที่ Lucky Patcher นะ รอก่อนฮะ เข้าไปที่ Lucky Patcher เสร็จปุ๊บ กดตรงนี้นะ แล้วก็กดตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อันที่3นะ แล้วก็กด เดี๋ยวเราเอาใหม่นะ ถ้าคุณผู้ชมนะ กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็กดอันที่3เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ใช่ไหม แล้วกดอันนี้ฮะ กดปุ๊บ แล้วก็กดอันที่3อันนี้นะฮะ แล้วปุ๊บกดตรงนี้นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมนะฮะ ยังไม่ติ๊กตรงนี้ให้ติ๊กเลยฮะ เอ้ยไม่ใช่ เนี่ย สองอันเนี้ย ให้ติ๊กเลยฮะ เสร็จปุ๊บ ให้กดสร้างแอปนี้ใหม่นะฮะ แล้วก็รออย่าไปแตะอะไรฮะ เดี๋ยวขอตัดคลิป คุณผู้ชมผมลืมบอกไป นั่นแหละ ห้ามให้คุณผู้ชมนะฮะ ไปแตะ แตะอย่างเงี้ย ปุ๊บ เนี่ย เห็นไหมหายไปเลย เสร็จปุ๊บให้กดไปใหม่ฮะ ทำใหม่ฮะ รอฮะ ห้ามไปแตะนะ โอเคนะฮะ ถ้าใครเนี่ย มันขึ้นหน้าจออย่างเงี้ย ให้คุณผู้ชมกดไปตรงนี้นะ กดไปเลยฮะ แล้วกดครั้งเดียวนะ ไม่ต้องกดค้าง หรือว่ากดค้างก็ได้ เนี่ย ถ้าผมกดค้างใช่ไหม มันก็เหมือนกัน ให้คุณผู้ชมกดทีเดียวก็ได้ แล้วก็กดตรงนี้ อันที่2นะ ปุ๊บ กดตกลงนะฮะ แล้วรอฮะ กดถัดไป ตัดตั้ง ตรงนี้ผมขอ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ได้อย่างนี้นะฮะ ออกไปก่อนนะฮะ ให้ออกนะ เสร็จปุ๊บ เอาเก็บเข้าไป เก็บเข้าไป <laughs> เก็บเข้าไป เสร็จปุ๊บ เปิด โอเค รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะ แป๊บหนึ่งต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ ไม่งั้นนี่ไม่ได้เลยนะฮะ เนี่ย เรานี่โหลดเต็มสำหรับใครคุณรู้นะฮะ รอให้ตรงนี้มันโหลดเต็ม ตรงนี้มันโหลดเต็ม โหลดนั้นเหี้ยๆเลย เฮ้ย บัดโธ่ น่าเหี้ยมากไอ้เหี้ย เออ รอแป๊บ เดี๋ยวขอตัดคลิป โอเคนะฮะสำหรับใครที่ได้เป็นอย่างนี้เข้าโหมดฝึกซ้อมก่อนนะฮะ ฝึกซ้อมฮะ ฝึกซ้อม ฝึกซ้อม เออ โอ้ยขออภัยที่เงียบไปเมื่อกี้นะฮะ เออ เฮ้ย มันแปลกๆไงไม่รู้ โอเค เออ เสร็จปุ๊บ แล้วเอ้าลืมไปนี่มา เออโอเค โอเคนะฮะรอแป๊บนึง สำหรับเครื่องใครที่สเปคไม่ดีนะย้ำนะเครื่องเก่าผมสเปคไม่ดีแม่ง กระตุกชิบหายเลยนี่เห็นไหมมันจะลดราคาให้แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ให้กดไปที่ตรงนี้นะกดซื้อเลย รอฮะ เสร็จปุ๊บให้คุณติ๊กตรงนี้ กดใช่นะฮะ กดใช่นะ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมก็ได้มาเนี่ยเออ ไม่ได้ตัดคลิปนะ ดูใหม่นะอ่ะ เห็นไหม เออไม่ได้หลอก พูดละเพลินเลย เออ เงินก็ซื้อได้ปกตินะให้ติ๊กด้วยเออ เนี่ยเออเออเออเอางบไป แล้วเงินนี้ไม่ใช่เงินปลอมนะดูเลยฮะ ใช่เงินปลอมนะ นี่ เห็นไหม เออ คูใช่ไหม โคตรสุดเจ๋ม เดี๋ยว ดูแลคิดอะไรออก เนี่ยฮะกดซื้อเห็นไหม เออเนี่ย กดซื้อ กดซื้อ ถามว่าสเก็ตบอร์ดซื้อได้ไหมได้นะฮะบอกแล้วไม่ใช่เงินปลอ อม เงินจริง ว้าว ไอสัตว์แรงเหี้ยๆเลย ชอบวะ อันนี้ใครวะ เออ แบบเป็นแบบนี้ก็ซื้อได้นะฮะ เนี่ย รอ เห็นไหมคุณก็จะได้มา โคตรสุดแจ่ม มีขนนกด้วยน่ะจัดได้ว่าแจ่ม นอ นกเทเว้ย โอเค โอเค โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ